หลังจากที่เราได้ลงทะเบียนผ่านโครงการคนละครึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมี เอส เอ็ม เอส ยืนยันมาทางนี้นะครับ ว่าอะไรครับ นี่นะครับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็ประมาณนี้ ท่านได้รับสิทธิ์โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม หรือ สองพันยี่สิบ นะครับ ผ่านแอปเป๋าตังนะครับอ่าแล้วผ่านแอปเป๋าตังทำไงครับ โครงการนี้หลังจากที่เราลงทะเบียน ผ่านคนละครึ่งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เขาก็บอกให้เราไป ใช้อันนี้ครับภายในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ ผ่าน g-wallet นะครับ เข้ามาหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ เข้ามาหน้าตาแอปเป๋าตังนะครับ เข้ามาครั้งแรกเลยก็จะเป็นอย่างนี้ผมไม่ได้ใช้มานานเนาะตั้งแต่โครงการแรกเลยของรัฐที่เขา ที่เขามีตอนโครงการนั้นที่แบบ ที่รัฐช่วยเท่าไหร่ครับ สามพัน อะไรนะ นะครับพันหนึ่งอะไรนะนะครับ ผมจำไม่ได้ละคือเข้ามาหน้าตาครั้งแรกเลยไม่ได้ใช้มานานนะครับ เข้ามาก็ประมาณนี้เขาบอกให้ใช้อะไรครับผ่าน g-wallet ใช่ไหมครับ เราเข้ามาเข้า g-wallet สาเหตุก็คือไอ้โครงการคนละครึ่งเนี่ยครับมันต้องใช้จ่ายเงินผ่าน g-wallet นะครับ เราก็เลยมาดูกันว่า g-wallet ทำงานยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ใช้สิทธิตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐเห็นไหมครับ แล้วก็ชำระค่าสินค้าบริการ ร้านค้าถุงเงินนะครับ ใครใช้ถุงเงินก็ถุงเงินนั่นก็เป็นของร้านค้า ส่วนเป๋าตังนะจะเป็นของเราที่เราจะไปใช้จ่ายนะครับ โอนเงินเติมเงินมือถือจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เราก็ต้องมาใช้นี่ครับ เพราะเราจะใช้ g-wallet เนี่ยแหละครับที่จะไปใช้โครงการคนละครึ่ง ของภาครัฐนะครับ เราก็เลยต้องมาดูที่ว่า g-wallet มาทำยังไงนะครับ เขาก็บอกว่าให้ใช้ภายในวันที่ ห้า พฤศจิกาเนาะ โอ้รายละเอียดยาวมากนะครับ ก็ตอบตกลง นะครับ ในที่นี้ก็ตอบตกลงไป พอตกลงไปเสร็จให้ความยินยอม นะครับ ตอบยินยอม เมื่อกี้ตกลงแล้วนี่ก็ยินยอมนะครับ มันก็จะส่ง โอ ที พี มาที่โทรศัพท์เรานะครับ นะครับ มันก็จะขอรหัสยืนยัน เห็นไหมครับ มันก็มาละ ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ ของผมก็เป็น อ่า ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ด แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อ่า พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ อ่า ไม่รู้มันกลับมาหน้านี้ครับ เอาผมลองเข้า g-wallet ใหม่ทีสิ เหมือน g-wallet มันไม่ได้ถูกใช้งานมานานนะครับ มันก็เลยต้องมาเข้าใหม่ สาเหตุที่ต้องมาทำให้ดูก็เพราะว่าไม่ได้ใช้กันมานานนะครับ ก็เลยต้องมาทำแบบนี้ เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันว่า เอ๊ะทำไมมันทำงานยังไงเนาะอะไรเงี้ย เสร็จแล้วใน g-wallet ผมเนี่ยครับ มีเงินอยู่แค่นี้ครับ ศูนย์บาท ก็คือใช้หมดไปตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วล่ะครับเนี่ยครับ ศูนย์บาท ใช้หมดไปตั้งแต่คราวที่แล้วแล้ว เราก็ต้องมาเติมเงินเข้า g-wallet กันก่อน นะครับ เพราะคราวนี้รัฐบาลไม่ได้แจกเงินให้เรานะครับ แต่ให้เราเอาเงินไปใช้ วันหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผมไม่รู้ว่าโครงการจริงๆแล้ว เงื่อนไขมันเป็นยังไงนะครับ ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจนครบ สามพัน แล้วเดี๋ยวมีเงิน สามพัน โอนกลับมาหรือเปล่า ตรงนี้ผมไม่ confirm นะครับ ผมเป็น confirm ว่า อ่ะเรามาเติมเงินตังเข้าในนี้กันก่อน เพื่อจะเอา g-wallet ไปใช้ในโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็เติมเงิน ในที่นี้จริงๆเติมเงินผมแนะนำเป็นกรุงไทยนะครับ เพราะว่าแอปกรุงไทยเนี่ยจะผูกติดกันกับ g-wallet อยู่นะครับ แต่ในที่นี้ผมไม่ได้แสดงกรุงไทยให้ดูเพราะว่าคนส่วนมากก็จะใช้ไทยพาณิชย์กสิกรนะครับกรุงเทพอะไรประมาณนี้เนาะก็เลยอยากจะรีวิวตัวที่มีคนใช้งานมากสุดก่อนแล้วกันนะครับ ก็ในที่นี้ผมขอเป็นกสิกรแล้วกัน นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะถามเรา ว่าเราจะเลือกช่องทางการเติมเงิน ผมเลือกเป็นกสิกรนะครับ เป็นกสิกรเห็นไหมครับ มันก็บอกว่าอะไรครับ คัดลอก g-wallet ไอ ดี ด้านบนเห็นไหมครับ เปิดแอป k-plus เพื่อเริ่มการเติมเงิน ไปยังเมนูเติมเงิน แล้วก็เติมเงินพร้อมเพย์หรือ e-wallet นะครับนำ g-wallet ไอ ดี ตรงนี้ครับไปวางแล้วก็เติมตังค์เนาะอ่าขั้นแรกเราก็ก๊อปไอ้นี่เราก่อนครับ มันทำตามที่เขาบอกเลยครับทำตามเนาะผมก็ก๊อป ก๊อป g-wallet ไป เสร็จแล้วเราก็ไปที่แอป k-plus นะครับ ไปแอป k-plus อ่าแอป k-plus ก็ถูกเปิดขึ้นมา ก็สแกนนิ้วแล้วกันนะครับ ผมสแกนนิ้วก่อน เข้าสแกนนิ้ว เขาบอกไปที่อะไรครับ ไปที่เติมตังใช่ไหมครับ เติมตังอ่าเมื่อกี้ก็บอกแล้ว ก็เติมตังตามเขาเนี่ยครับ เติมตังเสร็จแล้วอะไรครับเขาบอกว่าอะไรครับ e-wallet ใช่ไหม เห็นไหมครับตรงนี้อ่า e-wallet e-wallet เสร็จปุ๊บให้เรามาหาอะไรครับ หาอะไรเอ่ย มันมีไหมเอ่ย ค้นหาพร้อมเพย์ to move เอเดี๋ยวนะผมกลับไปดูสิครับว่าเขาบอกอะไร พอ k-plus เสร็จก็ไป อ๋อ จากนั้นเลือกพร้อมเพย์ครับ หรือ e-wallet อ่าผมก็เลือก e-wallet แล้วทำไมมันไม่ได้ครับ เลือก e-wallet เสร็จปุ๊บ ไม่เห็นมี g-wallet ในนี้เลย นี่สดไปด้วยกันเลยครับ เผื่อคนอื่นจะได้อันนี้ด้วยกันเนาะอ่าโอเค e-wallet ไม่มีก็ไม่ต้องไปสนใจครับ เราก็ เลือกเป็นพร้อมเพย์แล้วกันนะครับ เป็นอื่นๆนะ นะครับ อื่นๆ เสร็จแล้วก็เลือกอะไรครับ เอ๊ะทำไมมันไม่มี เขาบอกเป็นพร้อมเพย์เดี๋ยวนะ เบอร์มือถือแพ็กเกจอื่นๆ ทำไมไม่เห็นมีเหมือนที่เขาบอกเลยครับ e-wallet อ่า e-wallet e-wallet อ๋อ e-wallet พร้อมเพย์ e-wallet อ๋อผมก็ไม่รู้ครับตรงนี้ งงเนาะบอกนี่นะครับเขาบอกว่าให้เลือก ให้เลือกเติมเงินพร้อมเพย์หรือ e-wallet คำว่าหรือคือมันต้องคือพร้อมเพย์หรือ e-wallet ใช่ไหมครับ มันกลายเป็นพร้อมเพย์ e-wallet ไปอ่ะโอเค งงไปด้วยกันแล้วกันนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็กดใส่หมายเลข e-wallet ไป นะครับ e-wallet เมื่อกี้เนี่ย นะครับตัวนี้เรากดค้างนะครับ กดค้างแล้วก็วาง เห็นไหมครับ วาง เห็นไหมครับ ที่เราก๊อปมาจาก g-wallet ของแอปเป๋าตังนะครับ ผมเติม หนึ่งร้อย บาทแล้วกัน งงไปด้วยกันเห็นไหมครับผมสดๆเลยเนาะทำตามผมไปแล้วกันนะครับ ว่าเขาเขียนว่าพร้อมเพย์หรือ e-wallet แต่จริงๆต้องกดเลือกพร้อมเพย์ e-wallet เลย แล้วก็เติมเงินในต่อไปครับเติมเงินต่อไป เห็นไหมครับผมก็จะบอกว่าผมค่าธรรมเนียมไม่มีเนาะก็จะเติมเงินไป g-wallet แล้วละค่าธรรมเนียมไม่มี อ่าผมก็ตอบยืนยัน ใส่รหัสปุ๊บผมขอใส่รหัสก่อนนะ ใส่รหัสเสร็จปึ้ง อ่าทำรายการโปรดไหมอ่ะผมผมไม่รายการโปรดแล้วกันนะครับใครจะทำเป็นรายการโปรดไว้ก็ได้เออแต่โปรดไว้ก็ดีนะครับเพิ่มเป็นรายการโปรดไว้เลยเพราะว่าในอนาคตอาจจะจะใช้ของภาครัฐเนาะอ่ะผมกดแล้วกัน เพิ่มเป็นรายการโปรดตรงนี้นะครับด้านล่างเนาะ แล้วก็ไม่ใส่จำนวนเงินนะครับเพิ่มไปอย่างหน้าแรกแล้วกัน ชื่อผมใส่ชื่อว่า G Wallet แล้วกันเนาะ G G Wallet ช้าๆไปด้วยกันนะครับเผื่อบางคนตามไม่ทันเนาะ G Wallet อ่าเป๋าตังบอกซะหน่อยครับว่าเป็นเป๋าตังไม่งั้นเดี๋ยวงงของภาครัฐ ทำเป็น favorite เอาไว้เลยก็ได้ครับเพราะว่าอีกหน่อยไม่รู้ภาครัฐเขาจะแจกบ่อยๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับถ้าแจกบ่อยๆก็โอเคผมก็เพิ่มไปหน้าแรกแล้วกันใครทำตามผมไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันจะไปอยู่หน้าแรกในช่องเติมตังนะครับตกลง อ่าตกลงเสร็จแล้วผมก็กลับ ผมเติมเงินไปแล้วครับเงินผมไม่มีแล้วนะครับเงินผมไม่มีแล้วไปดูหน้าแรก หน้าแรกเห็นไหมครับมันก็จะมี wallet โผล่ขึ้นมา G wallet เห็นไหมครับ โผล่ขึ้นมาเอาไว้เติมคราวหน้าใครจะไม่ทำก็ได้นะครับไม่เป็นไร นะครับผมก็ออกจาก K-plus แล้วกลับไปดูที่ แอป ของ G Wallet ว่ามีเงินเข้ามาเห็นไหมครับมีเงินหนึ่งร้อยเข้ามาแล้ว เห็นไหมครับตรงนี้ก็คือวิธีการเติมเงิน เข้า G Wallet นะครับผ่านแอปธนาคารกสิกรไทยนะครับแต่ผมแนะนำเป็นกรุงไทยดีกว่าเนาะอันนี้ก็มาผ่านของ กสิกรเพราะเห็นว่ามีคนใช้งานเยอะแล้วเราก็เอาเงินตรงนี้ครับไปใช้จ่าย ในโครงการคนละครึ่งของภาครัฐนะครับเงินตรงนี้นะครับไปใช้จ่ายนะครับแล้วก็คือเราจ่ายเท่าไหร่รัฐก็ช่วยครึ่งหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้ว่าความหมายมันคืออะไรเราผมคิดว่าอาจจะต้องจ่ายครบ สามพัน รัฐคืนมา สามพัน อย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าเราจ่ายไปสองร้อยรัฐช่วยหนึ่งร้อยตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับก็ไปใช้งานกันดูเอานะครับตอนนี้ก็เตรียมเงินรอไว้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวพอถึงเวลาแล้วซึ่งจริงๆเงินตรงนี้มันก็โอนไปที่อื่นได้นะครับแต่ผมไม่ได้รีวิวนะครับก็เงินตรงนี้ก็คือเราเอาไปใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่งของภาครัฐนะครับครับครับก็ขอจบการรีวิวการเติมเงินเข้า G Wallet นะครับเพื่อไปใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งของภาครัฐผ่านแอปของธนาคาร กสิกรไทยแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ